ในตอนนี้นัตสึดรากูนิลได้เผชิญหน้าอยู่กับอาเทนาอาวุธที่มีความสามารถในการโค่นล้มเทพเจ้ามังกรได้ทางด้านของฝั่งอาเทนาได้ทำการเปิดฉากโจมตีใส่ก่อนและในตอนนี้นัตสึดรากูนิลก็กำลังเสียเปรียบเป็นอย่างมากแฟรี่เทลภาค quest 100 ปีตอนที่ 130 ชื่อตอนว่าการเล่นแร่แปรธาตุควัน และฉากกลับไปที่การต่อสู้ระหว่างนัตสึดรากูนิลและอาเทนาโดยในตอนนี้นัตสึและเหล่าสมาชิกกิลด์เซเบอร์ทูธทุกคนนั้นได้ถูกอาเทนาโจมตีใส่ทุกคนยังไม่รู้ว่าอาเทนานั้นมีพลังอะไรแต่สิ่งที่ทุกคนรู้ก็คือพลังของอาเทนานั้นมันมีความสามารถทำให้น้ำตาไหลได้ไม่เพียงแต่น้ำตาไหลมันได้รวมไปถึงความรู้สึกด้วยทางด้านฝั่งของลูซี่ฮัตฟิเลียเธอได้ถามอาเทนาไปว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้มันคือเวทมนต์อะไรอาเทนาเมื่อได้ฟังเธอนั้นจึงตอบกลับลูซี่ไปว่าสิ่งนี้น่ะไม่ใช่เวทมนต์แท้จริงแล้วมันคือศาสตร์การเล่นแร่แปรธาตุที่ตัวของฉันทำน่ะมันก็เป็นเพียงแค่การเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้น ทางด้านฝั่งของลูซี่เธอได้ตอบกลับอาเทนาไปว่าการเล่นแร่แปรธาตุน่ะอย่างน้อยเลยมันต้องมีวัตถุดิบจึงจะสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้สิ่งที่พูดออกมาเมื่อตะกี้เป็นเรื่องโกหกหลังจากลูซี่พูดจบแล้วอยู่ๆนัตสึก็ได้มีควันพุ่งออกมาตัวของเธอเนี่ยช่างเป็นหญิงที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในตอนนี้น้ำตาของนัตสึมันได้หายไปแล้วทางด้านฝั่งของสติงเขาได้พูดขึ้นมาว่าเมื่อตะกี้นัตสึใช้เปลวเพลิงของเขาในการหยุดน้ำตาสินะหลังจากแก้ทางอาเทนาได้แล้วนัตสึก็ได้บอกอาเทนาไปว่าพวกเรามายังเมืองแห่งนี้มันก็เพื่อการตามหาเธอเมื่อตะกี้พวกนายพูดว่ายังไงนะตามหาฉันอย่างนั้นเหรอลูซี่ฮัตฟิเลียเธอได้พูดขึ้นมาว่าฉันได้ยินมาว่าตัวของเธอน่ะมีพลังและความสามารถที่สูงเป็นอย่างมากสูงขนาดที่ว่าสามารถค้นหาเทพเจ้ามังกรได้เลยทางด้านฝั่งของนัตสึเมื่อได้ฟังเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าตัวของฉันไม่สนใจหรอกว่าจะแข็งแกร่งสักเพียงไหนแค่ถ้าแกน่ะสามารถบอกได้ว่าพวกเราจะสามารถออกตามหาสองเทพเจ้ามังกร Ignia และ Viernes ได้ที่ไหนทางด้านฝั่งของอาเทนาเมื่อเธอได้ฟังเธอทำหน้านิ่งเงียบและไม่โต้ตอบนัตสึแต่ทว่าทางด้านฝั่งของสตริงและยูกิโนะทั้งสองคนต่างงงว่าเทพเจ้ามังกรน่ะหมายความว่าอย่างไรทางด้านฝั่งของแฮปปี้เขาได้พูดขึ้นมาว่านี่นัตสึดูเหมือนว่านายน่ะจะได้พูดเกี่ยวกับภารกิจ quest 100 ปีไปนะทางด้านนัตสึและลูซี่ทั้งสองคนก็ตกใจเป็นอย่างมากมันเนื่องมาจากว่าภารกิจ quest 100 ปีนั้นมันมีข้อระบุชัดเจนว่าห้ามแพร่งพรายเนื้อหาของภารกิจเด็ดขาดอาเทนาเมื่อได้ฟังเธอก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันเข้าใจแล้วสถานการณ์ในตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วแต่ว่านะฉันน่ะคือนักเล่นแร่แปรธาตุของกิลโกโอ ตัวของฉันรับคำสั่งจาก master และฉันก็ได้รับคำสั่งมาว่าให้มาจับจอมเวทจากแฟรี่เทลทางด้านฝั่งของลูซี่เธอถามอาเทนาไปว่าเพราะเหตุใดกันเธอน่ะจึงต้องจับกุมพวกเราฉันไม่มีความจำเป็นในการตอบคำถามพวกนี้ทางด้านฝั่งของนัตสึเขาได้พูดขึ้นมาว่าถ้าแกไม่บอกแล้วก็ฉันน่ะจะเป็นคนอัดแกเองทางด้านฝั่งของลูซี่เธอเตือนนัตสึไปว่านี่นัตสึนายน่ะกำลังสู้อยู่กับเครื่องจักรนะถ้าหากว่านายพลาดแล้วก็นายน่ะอาจทำเธอพังได้เลยนี่ลูซี่ฉันน่ะเคยบอกใช่ไหมว่าต่อให้ตัวของฉันจะไม่มีพลังของอาเทนาฉันน่ะก็จะโค่น Ignia และ Viernes ด้วยพลังของตนเองผู้หญิงคนนี้น่ะบังอาจมาทำแฟรี่เทลดังนั้นตัวฉันจะเป็นคนจัดการเธอเองอ้าวล่ะเข้ามาเลยอาเทนาและฉากตัดไปยังกิลโกโอที่การต่อสู้ระหว่างเกรเวนดี้และโลกทั้ง3คนต้องเผชิญหน้ากับเจนนายและโคเทสึตัวข้าน่ะมีนามว่าเจนนายมีความสามารถในการแปรธาตุควันทางด้านฝั่งของเกรฟูบาสเตอร์เขาได้พูดขึ้นมาว่าฉันคิดว่านะไอ้ควันที่แกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันถูกสร้างมาจากพลังเวทมนต์ต่างหากอย่างนั้นหรอกเหรอถ้าอย่างนั้นล่ะก็ขอให้ข้าได้สอนเจ้าว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างการเล่นแร่แปรธาตุและเวทมนต์หลังจากเจนนายพูดจบแล้วเขาทำการโจมตีไปยังพวกของเกรฟูบาสเตอร์ผลกระทบจากควันนั้นทำให้ทุกคนไม่สามารถมองเห็นได้เพราะว่าเวนดี้ก็ได้บอกทุกคนไปว่าเราสามารถบอกตำแหน่งได้จากกลิ่นและเสียงหลังจากเวนดี้พูดจบแล้วทางด้านฝั่งของโรก็สัมผัสได้ถึงบางอย่างซึ่งนั่นก็คือโคเทสึจึงทำให้เขาสามารถป้องกันการโจมตีได้แต่ถึงแม้ว่าโรกจะสามารถป้องกันได้แต่ว่าเรื่องราวนั้นมันกลับไม่ง่ายแบบที่คิดเมื่อแขนของโรกมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปและโคเทสึก็ได้บอกโรกไปว่าสิ่งนี้คือพลังของการเล่นแร่แปรธาตุเขาทำการแปรธาตุเหล็กไปที่แขนของโลกนั่นทำให้โรกนึกถึงกาซิลขึ้นมาเลยทางด้านฝั่งของเกรเขาได้บอกเวนดี้ไปว่านี่เวนดี้เธอน่ะช่วยเป่าควันพวกนี้ให้ทีเอาล่ะมังกรนภาคำรามเวนดี้เมื่อสูดควันเข้าไปแล้วเธอก็ได้เกิดอาการสำลักควันทางด้านฝั่งของชาวก็ได้บอกเวนดี้ไปว่านี่เวนดี้ถ้าใช้มังกรคำรามไม่ได้ล่ะก็เธอน่ะก็ลองใช้ลมโจมตีดูหลังจากชาวพูดจบแล้วเวนดี้ทำการโจมตีใส่กลุ่มควันแต่ทว่าการโจมตีของเวนดี้มันไร้ผลเธอนั้นไม่สามารถพัดกลุ่มควันได้ทางด้านฝั่งของเจนนายใช้จังหวะนี้เพื่อโจมตีเกรฟูบาสเตอร์แต่ทว่าเกรนั้นก็สามารถหลบไปได้และทำการโจมตีสวนกลับจงรับไปซะ Ice Make Hammer ทางด้านฝั่งของเจนนายสามารถรับการโจมตีเอาไว้ได้ตัวของข้าเจนนายสามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้กลายเป็นควันได้นายรู้ไหมว่าอะไรเป็นความแตกต่างระหว่างการเล่นแร่แปรธาตุและพลังเวทมนต์การเล่นแร่แปรธาตุน่ะพวกเราจะไม่สูญเสียพลังเวทมนต์เมื่อทำการแปรธาตุตัวอย่างก็คือสมมุติว่าพลังเวทมนต์ในตัวจอมเวทคือ 100%ทุกครั้งที่เขาใช้พลังเวทมนต์มันก็จะเกิดการสูญเสียพลังเวทแตกต่างจากพวกเรานักเล่นแร่แปรธาตุน่ะไม่ใช่พลังงานแบบนั้นเลยจึงทำให้พวกเรานั้นสามารถต่อสู้ได้เต็ม 100% ยังไงล่ะทางด้านเกรฟฟูบาสเตอร์ไม่ได้ฟังเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะมันโกหกทั้งเพหากว่านายต่อสู้แล้วก็นายจะต้องสูญเสียพลังกายไม่มีทางที่ตัวของนายน่ะจะสามารถสู้ได้อย่างเต็ม 100% หรอกทำได้สิเพราะว่าตัวข้าเจนนายไม่ได้ถูกกำหนดค่าพลังกายยังไงล่ะทุกคนเมื่อได้ฟังก็ต่างสงสัยว่าเจนนายพูดเรื่องอะไรแต่แล้วเสียงปริศนา มันก็ได้พูดขึ้นมาว่าเพราะแบบนั้นยังไงล่ะมันถึงไม่มีที่สิ้นสุดและตัวจริงของเสียงปริศนาก็คือชายผู้อยู่จุดสูงสุดของกิลเล่นแร่แปรธาตุโกโอชายผู้มีนามว่าเดยุค guild master ของโกโอเน่เน่ทั้งเจนนายและโคเทสึทั้งสองน่ะเขาคือผลงานจากการสร้างสรรค์ของฉันเองทั้งสองคนเขาคือตุ๊กตาจักรกลยังไงล่ะเดี๋ยวก่อนสินายว่ายังไงนะทั้งสองคนน่ะเหมือนมนุษย์มากเลยเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยตัวของฉันมีนามว่าเดยุคและฉันเป็น guild master ของกิลโกโอและนอกจากนี้ฉันน่ะคือลูกศิษย์ของอาเลฟซิเลียนักเล่นแร่แปรธาตุผู้สร้างอาเทนายังไงล่ะในตอนนี้ master ของกิลโกโอได้ออกทำการเคลื่อนไหวแล้วพวกของเกรฟฟูบาสเตอร์จะทำอย่างไรต่อไปนัตสึดรากูนิวจะสามารถสู้กับอาเทนาได้หรือไม่ถ้าเกิดว่านะครับไม่อยากพลาดตอนหน้าแล้วก็อย่าลืม Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกัน ที่ได้พบกับช่วงวิเคราะห์หลังดูนะครับก็ อยากจะบอกว่านะครับตอนนี้เนี่ยคืออวยนัตสึมากขนาดที่ว่านะครับเวทมนต์อาเทนาเนี่ยก็สามารถแก้ทางได้ผมได้แบบว้าวซ่ามากแต่ว่านะครับในตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกเหมือนกันว่าอาจารย์เขาต้องการที่จะให้เรานะครับแยกความแตกต่างระหว่างเวทมนต์กับเล่นแร่แปรธาตุเนาะซึ่งผมก็มีความคิดนะครับว่ามันดีมากครับเพราะว่ายังมีหลายคนนะครับที่ยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเวทมนต์แล้วก็การเล่นแร่แปรธาตุเนาะซึ่งมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยกระจ่างนะครับแล้วก็อ่านการ์ตูนสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ผมเคยพูดใช่ไหมครับว่ามาสเตอร์ดายุกเนี่ยเป็นศิษย์ของอเล็กซิเลียซึ่งก็มันคือความจริงครับคือซื้อหวยถูกทุกครั้งเลยผมอะซึ่งนี่ก็หมายความว่านะครับในตอนนี้เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่านัตสึดรากูนิวนะครับอาจที่จะร่วมมือกับกิลโกโอเพื่อออกตามหา Ignia แล้วก็ Viernes นะครับรวมไปถึงนะครับอาเทนาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนใหม่ด้วยและต่อไปนะครับคือช่วงส่งคอมเมนต์นะครับก็คอมเมนต์แรกเนี่ยถามเข้ามาว่ามีโอกาสทำเป็นอนิเมะไหมครับก็บอกตามตรงนะครับว่ามีแน่นอน 100% นะครับแต่ว่าต้องรอก่อนเนาะคือเขาประกาศทำแล้วนะครับว่า Fairy Tail ภาค Quest 100 ปีเนี่ยทำเป็นอนิเมะแน่นอนนะครับต่อไปนะครับคอมเมนต์ที่2เนี่ยถามเข้ามาว่า อย่าเลิกทำแฟรี่เทลนะคะ ส่วนตัวเราชอบมากๆเลย เป็นกำลังใจให้นะคะ จะติดตามตลอดไป บอกเลยนะครับว่าอ่านแล้วชื่นใจมากๆเลย และต่อไปนะครับ คอมเมนต์ที่ 3 ถามเข้ามาว่า ติดตามมานานมากๆ รบกวนพี่สปอยจนจบภาค quest 100 ปีเลยนะ ไม่อยากไปอ่านเอง นะครับ ก็ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าอยากจะบอกนะครับว่าอยากให้ไปดูในมังงะด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยบางทีก็ข้ามเนื้อหาบ้าง เพราะว่าอย่างเวลามันยิงมุกโง่ๆมาอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่อ่านนะครับ เพราะรู้สึกเหมือนกับว่ามันขัด feel คนฟังอ่ะ มันก็เลยมีข้ามบ้างนะครับ ผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าหากฟังผมสปอยแล้วเนี่ยก็อยากให้นะครับไปเก็บรายละเอียดต่ออีกนิดนึงนะครับ และผมบอกเลยนะครับว่ากำลังใจดีแบบนี้เนี่ยผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ คืออ่านแล้วยิ้มอะคอมเมนต์เนี่ย ก็นะครับประมาณนี้สำหรับ Fairy Tail ภาค Quest 100 ปี ตอนที่ 130 นะครับ ก็ผมบอกเลยนะ ใครที่ไม่ติดตามนะครับ เรียกได้ว่าพลาดแน่นอนเพราะว่าตอนหน้าเนี่ยมันบวกกันแน่นอนครับ ดังนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.